สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ดอกบัวศิริยากรนะคะ สวยๆเลยนะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นี่นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะ สองสี สีละแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่หนึ่งค่ะ จับมานะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งพับเฉียงขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่นะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สามนะคะ พาดข้ามสามเส้นนะ นะคะ จับพาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้นค่ะ พาดข้ามสามเส้นไปค่ะ พาดข้ามสามเส้น นี่นะคะ เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี้นะ เอาเส้นนี้ค่ะ พาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม นะคะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะแล้วเสร็จแล้วเราก็สอดลอดไปเก็บนะคะลอดสามเส้นไปนะนะคะหนึ่งสองสามนี่นะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้นี่นะคะ พลิกกลับมาด้านนี้นะ จับริบบิ้นพับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลังแบบนี้นะคะสอดรูถัดมานี้นะคะลอดสองเส้นไปค่ะนี่นะ นี่ค่ะ รูถัดมานี่ค่ะลอดสองเส้น นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ สอดลอดสามเส้นไปนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะ สองสี สีละแปดเส้นค่ะ นะคะเอาสีฟ้าไว้ด้านล่างนะคะ สีเหลืองไว้ด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะคะ สอดลอดสามเส้นไปนะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะโค้งมาแบบนี้นะคะนะ สอดลงไปในรูนี้ นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะเราก็จับริบบิ้นมาค่ะ จับมานะคะบิดมาด้านนี้นะบิดโค้งมาแบบนี้นะคะ สอดลงไปค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เราก็ดูปลายริบบิ้นนะคะถ้าปลายริบบิ้นเราไม่เสมอกันเราก็ตัดปลายริบบิ้นก่อนนะคะ ปลายริบบิ้นเราก็เหลื่อมกันนิดนึงนะคะเราก็ตัดก่อนนะคะจะได้ง่ายต่อการสอดนะคะถ้าเราไม่ตัดมันจะสอดยากนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เปิดเส้นมานะคะจับริบบิ้นขึ้นด้านบนนี่ค่ะ จับพับโค้งลงมาแบบนี้เลยนะโค้งมาแบบนี้นะคะสอดรูนี้ค่ะ นะคะ ดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอสอดดึงแบบนี้นะคะ ถ้าเราดึงอยู่ที่เราดึงนะคะอย่าเราไม่ดึงแน่นนะคะถ้าเราดึงหลวมๆก็จะ แล้วแต่เรานะคะนี่นะ เราก็ดึงไม่ต้องแน่นมากนะคะก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นะคะ ได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะเราก็จับริบบิ้นมาด้านนี้ค่ะ พับมาด้านนี้นะคะ บิดโค้งมาแบบนี้ พับลงด้านหลังนี่ค่ะ สอดเลยในหน้ากลีบนี้นะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วแบบนี้นะคะพอเสร็จแล้วเราก็มาตัดปลายริบบิ้นนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกบัวศิริยากรนะคะ สวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ